กลับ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 สวัสดี กันอีกเช่นเคยครับ อยู่ในเกม Night Crows กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราทำคลิปติดๆกันไปเลย3คลิปครับ ลงไปให้ดูกันอิ่มหนำสำราญไปเลย ตอนนี้เราจะมาฆ่าบอส32/5กันนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กับตัวละครผู้หญิงตัวเดิมนะฮะ น่ารักน่าชังถ้ามีแฟนอยากมีเมียก็อยากจะมีหน้าตาอย่างนี้แหละครับทุกคน เอาเป็นว่าเรา เหมือนเดิมครับ กินถั่วดราก้อนบอลครับ เสริมพลัง status เดิมเลยครับ ไม่ต้องสืบ อ่ะ กินถั่ว เพิ่มพลังกายและพลังใจครับ ก่อนที่เราจะลงไปลุยบอสกัน เอาละฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
คน ลุย แตกกูแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงก็ตามไกลเกิน ผมโคตรเบื่อเลยในการรอตีบอสเนี่ยเอ้ยการกว่าจะได้ตีบอสแต่ละตัวเนี่ย สบายครับ ดูดน้ำไปแบบชิวๆ ติดคอถั่วแม่งติดคอครับน้องๆ นี่เราจะลุยไป จบที่35ไปเลยแล้วกันเนาะ เราจะทำ บอสไปถึง35กันเลยก็ได้ถ้ามันไหวนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะได้ อันนี้เพิ่มแล้วนะ ผมจะได้อันนี้เพิ่ม ประทานไวรัสเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วก็ผมก็จะได้ของฟ้าเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ของฟ้าผมจะเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง <coughs> จริงๆผมจะเอาของฟ้าวันนี้เลยก็ได้ครับแต่ผมไม่เอาไอ้พวกของที่ ขายได้มาทำไงผมจะเอาของที่ขายไม่ได้มาทำครับไม่งั้น มันจะเสียดุลการค้าครับ ทุกคน
A few moments later.
ต่อไปผมจะหวดพ่อมาแล้วครับ ผมซีหัวพ่อมาแล้ว ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ลองแค่นี้พอครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าไม่เดี๋ยวค่าย RS จะมาตั้ง ตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าต้องหลบคืนไหนก็เข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน แต่ผมดูแล้วเท่าที่เห็นผมจะต้องเดี๋ยวนะเอารีก่อน เท่าที่เห็นน่าจะเป็นขื่อแถวนี้แหละครับ วิ่งอย่างนี้นะเนาะ วิ่งอย่างนี้ดูซิว่ามันหลุดไหม บอสหลุดบอสหลุดวะ วิ่งทางไหนดีวะวิ่งอ้อมตรงนี้เหรอหลุด ลองดู พอยิงโดนอยู่ครับ แต่มอนตัวนี้แม่งโคตร พึงเกียนครับมันฟันตอนไหนเราไม่รู้ครับมันไม่บอกว่าตอนมันฟันครับดูดิมันไม่ง้างแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันตีเราตอนไหน นี่แหละครับความเกรียนของบอสตัวนี้ เราจะไม่รู้เลยเว้ยว่ามันตีตอนไหนดูมันยืนนิ่งๆ มันไม่ง้างเว้ย ซึ่งกูจะรู้ไหมว่ามึงฟันกูตอนไหน โอ้ เกรียนยังวะ ผมแล้วเดินเร็วนะผมว่าผมไม่ผ่านว่ะ หนึ่งสองหยุดถ้ามันหยุดถ้ามันหยุดคือมันฟัน หยุดคือมันฟัน มึงฟันกูโดนทุก
Your HP is below a certain level.
ดอก ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านอย่างนี้ไม่ผ่านผมว่าไม่ผ่าน ต้องวิ่งยาวๆครับ วิ่งมันวิ่งเร็วอ่ะ
Your HP is below a certain level.
ผมอยากผ่านแค่ตัวนี้อะครับวันนี้ พอเหอะ เนี่ยมันไม่ง้างเราไม่รู้เว้ยว่ามันง้างตีเราตอนไหน โอ้ความจังไรของบอสนี่แหละครับตัวนี้ จุดคือมันตี แค่มึงถือไม่ถือแล้วมึงไม่ โอ้แล้วมึงวิ่งเร็วจัด ดูแค่ว่ามันหยุดคือมันตี เหมือนบอลเหมือนดึงอ่ะมันเหมือนมันล็อกขาเราอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยมันตี ไม่มีจุดบั๊กเลย ทำของมาใส่ไล่ฆ่ามันล้วนๆอย่างนี้ จุดคือมันตีครับ สวน แต่มันตีสองครั้งติดเลยอ่ะเสียเปรียบ อีกแล้ว โอ้ยมึงวิ่งเร็วโพด มึงติดจรวดบอกหำ มันวิ่งเร็วจริงครับ ดูดิ มันไม่ฟันอ่ะเราไม่รู้เว้ยว่ามันฟันตอนไหนเว้ย แต่รู้ว่าหยุดแบบมันตี แต่ดูยาก เอายิงทีละดอกอย่างนี้ก็แล้วกัน นิดอีกป้อง ถ้าปั๊มเลือดทันก็รอด รอดรอด รอด ติ๊กนี้ต้องรอดไปหาคนดู ถ้าหยุดคือมันตีครับ เราสวนตอนนั้น สวนครั้งเดียวพอประคำเอ้ยมึงจะสวนอย่างไรรอบ วิ่ง มึงไม่รู้จักพี่ตูนเหรอมึงวิ่งเหมือนพี่ตูนดิเฮ้ยประคำอย่างนั้นแหละ สวนได้หนึ่งดอก ผมตีมิดนะนี่ โอ้ผมแล้วผมจะใส่นอกเพื่อ เก่งครับผมเก่งครับมันตีมัน โหดอยู่นะนี่ มันเป็นตัวผมแล้วหัวคิวผมตัวผมแล้ว ชิวไหวชิวไหวชิวแต่มันไม่ชิวตรงมันไม่มีท่าประกอบการตีนี่แหละ ตีไม่พัก แต่มึงไม่ง้าง มึงไม่ง้างแต่มึงตีไม่พัก มึงไม่ง้างมือเลยแต่มึงตีไม่พัก ง้างหน่อยเฮ้ย ง้างมือด้วย จะบ้า ไม่ง้างเลยโอ้มันไม่คือครบสี่หลอดเลยครับ ตะคิวแดกมืออีกแล้ว เวลาเก่งทีไรตะคิวแดกมือทุกที วิ่งยาวแล้วจังหวะนี้ เนี่ยดูดิ ที่มันวิ่งตามเราไม่ทันนะเว้ยแต่ <coughs> มึงหยุด มึงหยุดกูก็หยุด มึงหยุดกูก็หยุดมึงตีกูก็ตีไม่โกง อะ ไม่พัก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 เฮ้ยตี เลือดทันอยู่ อย่าตีเบิ้ลเขาอย่าตีเบิ้ลเขาอย่าสลอสแลไปตีเบิ้ลเขาเขาเบิ้ลคือดีแตก โว้ แน่แน่แน่พูดไม่ฟังพูดไม่ฟังล็อกแลกล็อกแลกอยู่มือ อย่าหลุดหินนี้อย่าหลุดหินขวดนี้เดี๋ยวมันจะรี ตีแรงนะนี่ เกาะผมน้อยอะ ยาวๆครับวิ่งยาวๆจังหวะนี้ ตีกูก็เบิ้ลสามหลอดแล้ว วิ่งกันไปหน่อยครับเพราะมันเริ่มยากแล้ว ตัวต่อไปก็จะยากกว่านี้นะ ตัวต่อไปต้องทำของครับ เฮ้ย กูจะตีหัวกับมันเด้ จ้า เฮ้ยล็อกแรกล็อกแรกมันจะลงจะหลุดวิ่งกันนะครับอ้อมแค่นี้พอนะครับอ้อมไกลกว่านี้นะครับอ้อมไกลกว่านี้ทำให้เห็นนะครับมันหลุดนะ เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบ วิ่งยาวๆ เออตี พอท่าสุดท้ายผมมันตีไม่โดนนะ ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วดูมันไม่ออกท่าในการตีมันโล่เออเลยไม่ใช่ตกใจหมดหลุด เอาแค่หลักเกณฑ์ตรงนี้พอครับยาวกว่านี้ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ดีไม่เอาไม่ดีไม่เอา โอ้ยไม่พอดิ ที่ปวดขี้ปวดเยี่ยวแต่ก่อนเนาะถูก ที่ขี้แน่ครับ ที่ขี้แน่ได้แน่ พอไหวพอไหวพอไหวรู้จังหวะมาแล้วรู้จังหวะมาแล้วพอได้ดื้อพอได้ดื้ออยู่เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปั๊บเพิ่มตอนนี้ วิ่งสะกดเฮ้ย เฮ้ย
A few moments later.
ถ้าหลุดมานี่งอกเลยนะ งอกเลยนะทุบคอมนะทุบคอมนะหลุดนะทุบคอมนะ ทุบคอมจริงๆนะทุบเคยทุบมาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย แหม เอาวิ่งแล้วครับมันเริ่มงอกแล้วบอล เริ่มงอกใส่ผมแล้ว แหมเริ่มยืนงอกแล้ว พอมันจะถึงสองหลอดมันจะเริ่มงอกแงก งอแงเหมือนเมียครับใครเคยมีเมียก็จะรู้ครับเวลาเมียงอแงเป็นไง
Okay.
งอกแงกงอกแงกก็มาก็ไม่มา
Yeah.
เหมือนแม่ง ถามแม่งแดกอะไร บอกแดกอะไรก็ได้พอกูพาไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง งอกใส่กู มาจากตีนทีบอ๋อหยอกหยอกหยอกเลย คนโสดยังบ่มีเมีย สองหลอดแล้วครับอย่าให้มันงอแงเกินสถานการณ์นะครับทุกคนปรับมุมกล้องมุมเกิ้งดีๆวิ่งยาวๆไปครับมันยังตีเราได้อยู่มันไม่หลุดหรอกครับ มันยังไม่งอแงขนาดนั้น หยุดบ่อยนะเดี๋ยวนี้หยุดบ่อยนะหยุดบ่อยๆนะค่อยๆชินนะหยุด บ่อยๆไม่ค่อยชิน หยุดอย่างนี้เราหยุดด้วยหยุดด้วยหยุดด้วยยิงทีละจิกสองจิกพอ ไปแล้วจ้า หยุดอีกแล้ว ขยันหยุดนะขยันหยุดนะมามีดมืดมึงก็ไม่รู้
Your HP is below a certain level.
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับถ้าเสียงเตือนแบบนี้ ถ้าเสียงเตือนแบบนี้เราจะไม่ไหวครับ วิ่งครับวิ่ง วิ่งก่อนครับ
Your HP is below a certain level.
มันเริ่มโกรธแล้วครับ เริ่มวิ่งลัดหินแล้วเห็นไหม ไม่ไหวแล้วนี่ เลือดปลาไม่ทันนะนี่
Your HP is below a certain level.
เลือดปลาไม่ทันนะนี่ทำเป็นเล่นเฮ้ย โดดแล้วโดดต้องโดดนะครับ โดดก็กลัวหลุดอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
Your HP is below a certain level.
ผมโดนตีตลอดอย่างนี้ไง มันวิ่งเร็วขึ้นนะนี่สองหลอด ดูดิ
Your HP is below a certain level.
เฮ้ยปั๊มเลือดไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย อย่า
Your HP is below a certain level.
ปล่อยแล้วกู ปล่อยแล้วกู มันวิ่งข้ามขื่อมาเลยอ่ะดูดิความจังมันอ่ะ นิดอีก โอ้โอ้ ตะคิว พอเก่งปุ๊บผมจะตื่นเต้นครับพอผมตื่นเต้นปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ
Your HP is below a certain level.
เป็นทรง นะเข้าใจครับว่า ยาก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 ครับบอสตัวนี้ผมยอมรับเลย มันวิ่งเร็วครับแล้วมันไม่ฟันให้เราเห็นด้วย มึงฟันตอนไหนเหอะ มึงฟันตอนไหนก่อนเถอะ มึงหยุดกูหยุดมา เลือดปั๊มทันแล้ว ครับสู่ลูปเดิมครับมึงหยุดกูหยุด จำคำผมไว้ครับมึงหยุดกูหยุด หยุดก่อนเดี๋ยวมันจะ มึงหยุดกูหยุดมึงหยุดกูหยุด
A few moments later.
สักทีสองที มึงหยุดไหมมึงไม่หยุดไม่หยุดก็ให้ก็ได้เดี๋ยวแม่งหลุด แม่งงองแงงองแงงซิกแลกใส่กูเฮ้ยหยุดนานเกิน มึงหลับเหรอไอ้เวน ไปต่อครับเราต้องใจร่มๆครับ อยากวัดเหมือนกันนะนี่
Your HP is below a certain level.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันตีสองทีผมตาย เปลี่ยนชื่อเกมเถอะ GM เปลี่ยนเป็น
Your HP is below a certain level.
เกม วิ่งเหมือนที่ตูน เห็นแม่งวิ่งทุกตัวละครเลย
Your HP is below a certain level.
ใจแม่งอยากวัดว่ะใจแม่งดื้อแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย
Your HP is below a certain level.
เฮ้ยเฮ้ย อย่าดื้อขนาดนั้น What the fuck? ผมบอกแล้วครับสิ่งที่ช่วยคุณได้คือถั่วยักษ์ สำหรับ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับทุกคนวันนี้ ครับ สวัสดีครับผม วู้ฮู้